โอเคสวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการจัดตุ้ยวิทอาร์ต
ครับผม
EP 35 นะครับวันนี้ ก็เรายังอยู่กันที่กรุงโรมฮะ ประเทศอิตาลีนะครับก็วันนี้จะพาเข้าชมพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า คาปิโตลินี
ฮะครับเป็นส่วนนี้ใช่
นะครับก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ที่เก็บพวกของต่างๆในเรเนซองส์ไหมฮะ
กรีกโรมเก่าฮะก็มียุคหลังหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่
อ๋อ ยุค ก็มี ยุคกรีกโรมแล้วก็
มีรูป ใช่ใช่
อาจจะผสมกับยุคเรเนซองส์บ้าง
นิดหน่อยนะฮะก็คือเป็น
โอเคครับ
root ของเรเนซองส์นั่นเอง
ครับผม
ทีนี้จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือหลายคนไปโรมเนี่ยก็จะลองไปโรมันฟอรัม
ครับ
นะฮะ แต่จะบอกว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจเดินคือพี่เนี่ย ในที่สุดมาค้นพบอารู้ใช่ไหมว่าไอ้ตรง Capitoline เดไอ้คำว่า Capitoline ตรงเนี้ย Capitolini เนี่ยมันเป็นเนิน
ครับ
และอี museum นี่ผมเนิน
อืม
และไอ้เนินนี่คือสุดอีกด้านหนึ่งของไอ้ โรมันฟอรัม
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านเอากล้องไป
อืม
ซูมได้
ครับ
ท่านไม่ต้องไปเดินโรมันฟอรัมขึ้นไปบนเนินเนี่ยแล้วดูจบ
อ่า ส่องจากเนินนี้อ่า
เพราะมันใหญ่มาก คืออาร์ตนึกออกไหมพี่เดินทาง19วัน
นึกออกฮะ ครับ
และพี่จบที่โรมและพี่ต้องมาเดินโรมันฟอรัม
โหดมาก
โอ้โห
มันขึ้นเนินอ่ะ
คือนอนเดินเสร็จแล้วก็
อืม
นอนไปครึ่งวันไม่ไหวเหนื่อยสุดๆแล้วในที่สุดเรามาค้นพบว่าเฮ้ย
<laughs> ครับ
หลังจากนั้นพี่ก็คิดว่าพี่จะไม่เดินอีกแล้วโรมันฟอรัม
ครับ เพราะจริงแล้วโรมันฟอรัมมันก็จะเป็นซากปรักหักพังถ้าเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเรามองจากไกลๆเราก็สามารถที่จะ
ใหญ่มาก เพราะนั้นใคร
นึกภาพจินตนาการได้อะไรได้
ใช่คือถ้าใครขี้เกียจนี่เลยฮะ
อืมอืมอืม
บอกอยากดูโรมันฟอรัมขึ้นมาตรงนี้แล้วมันจะมีพาโนรามาเห็นแบบว่า
ครับ อืม
นะฮะเยอะแยะมากเลยนะครับ
ครับ ครับอืม
ทีนี้กระซิบไปนิดว่าไอ้ที่ museum นี่นะห้องน้ำโอ้โหลำบากยากเย็นมากเพราะนั้นทำไปให้เรียบร้อยก่อน
อืม
ก่อนไป
ครับ
นะครับก็ ถ้าเกิดอาร์ตขึ้นมาอาร์ตจะเห็นจัตุรัสนี้เลย
ครับ
นะแล้วก็จะมีตีเส้นอะไรต่าง เขาเชื่อว่าเป็นการดีไซน์โดยไมเคิลแองเจโล
อืม
แต่ยังไม่ทำนะหลังจากเขาตายไปสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
ถึงจะทำเพราะดีไซน์ไอ้จัตุรัสตรงเนี้ยโครงสร้างของตึกหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ออกแบบโดยไมเคิลแองเจโลนะครับ
อืม ครับ
ก็ เดี๋ยวแนะนำสัก 4-5 งานที่ น่าสนใจนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นงานสำคัญยิ่งๆคือ Capitoline Museum เนี่ย ไม่ได้มีงานเยอะไม่ได้ใหญ่เท่าอูฟิซิเล็กกว่าเยอะเลยหลายเป็น10 ร้อยเท่าเลย
ครับ
แต่มีงานที่เด็ดๆหลายชิ้นมากและเป็นงานที่ทำให้เราเข้าใจอะไรอย่าง
อืม
ลึกๆซึ้งเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
เช่นรูปแรกที่ให้ดูเนี่ยนะ ถ้าอาร์ตคุ้นเคยกับหนังสือประวัติศาสตร์ศิลป์อาร์ตจะเห็นรูปนี้
ครับ อ่า
ทุกเล่ม
ครับ
นี่คือกษัตริย์
คอนสแตนตินอ่า
คือเท้าความหน่อยคนนี้ก็คือคนที่
อ่า
ทำให้อาณาจักรโรม เปลี่ยนไปเป็นคริสเตียนทั้งหมด
ครับ
เพราะเขาเปลี่ยนไปเป็นคริสเตียนก่อนนะฮะก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะว่าเพราะอะไร
ครับ อืม
ก็มีเรื่องเล่าในแถมไปในรายการเพื่อไปดูงานศิลปะ
ครับ
เรื่องเล่าซึ่งปัจจุบันนักประวัติศาสตร์ก็ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงก็คือ
อืม
เขาฝันเห็นกางเขนก่อนไปรบ
อืมครับ
ที่ สะพานหนึ่งที่ชื่อว่า Milvian Bridge
ครับ
นะเพราะนั้นไอ้รูป Milvian Bridge Battle เนี่ยจะมีรูปวาดเต็มเลย
อืม
พอรบชนะก็เลยคิดว่าพระเยซูช่วยรบชนะอะไรแบบนี้แต่ก็เป็น
ครับ
legend นะฮะ
ครับ
มันมีหลายทฤษฎีเยอะแยะ ก็ยังไม่มีใครฟันธงว่าตอนทำไมเขาถึงเป็นคริสเตียนแต่ว่าการที่เขาเป็นคริสเตียนเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมของ Christianity เลย
อืม
ซึ่งเดิมเป็นศาสนาความเชื่อที่ต้องหนีตายไปอยู่ตามถ้ำตามนู้นตามนี้
เพราะโรมันนี่ฆ่าตลอด
โดน โรมันก็ คือจริงโรมันไม่ happy กับยิวอยู่แล้วที่ไม่ยอมไหว้รูปเคารพ
อืมอืมอืม
จักรพรรดิ
ครับ
แต่ว่าเอาคริสเตียนนี่แตกแขนงมาอีก
อืม
ยิวก็ไม่เอาคริสเตียน
อืม
บอกว่าเป็นลัทธิสอนผิดพระเยซูตายบนกางเขนน่าเกลียดเหมือนถูกแช่งสาป
ครับ อืม
โรมันก็ เรียกว่า อ้าวไอศาสนานี้ก็ไม่เอาไม่ยอมไหว้รูปจักรพรรดิ
อืม
เพราะนั้น รูปของ แกะของ คอนสแตนตินรูปนี้ทำให้ผมได้กระจ่างเลยปกติเนี่ย ประเด็นคือเราจะเห็นแค่นี้ในหนังสือนึกออกปะ
ครับ
แล้วเราจะไม่รู้ว่ามันใหญ่มาก
อืม
คือเอาเงี้ยหัวเขาอะเกือบเท่าหัวถึงคอเนี่ยเท่ากับตัวพี่
อืม
let's say 2 เมตรเพราะนั้นพี่เคยคำนวณในร่างกายเนี่ยอาจจะถึงประมาณ15
ครับ
เมตรซึ่งใหญ่มากนะ
อืม อืม
ตึกประมาณ5ชั้น
ใช่
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
5-6 ชั้นขึ้นไป ถ้าชั้นละ 2-3 เมตรเนาะ
อืม
ทีนี้รู้ได้ไงว่ามันมีตัวเพราะมันมีซากแขนอยู่ด้วยเข้าใจป่ะเพราะนั้นเนี่ยมันโอ้โห
อืม เข้าใจครับ
แล้วมันทำให้พี่เข้าใจเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องของที่ว่า ช่วงโรมปกครองเนี่ยเขาจะทำรูปจักรพรรดิใหญ่ๆแบบนี้และเข็นไปทั่ว
อืม
และให้คนกราบ และถ้าใครไม่กราบแสดงว่าเป็นสวามิภักดิ์และเข้าใจยังทำไมคริสเตียนอยู่
อืม
ที่ไม่ยอมกราบรูปเคารพก็โดนข่มเหง
อืม
นั่นแหละเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ทำให้พี่ เขาเรียกว่า illuminate เลยเข้าใจ
ครับ
กระจ่างว่าอ๋อแสดงว่ารูปเป็นไปได้ที่รูปจักรพรรดิองค์ก่อนก็จะใหญ่เหมือนกันเพราะเห็นแต่ไกลเข็นมาใช้วัวใช้คนลากแล้วคนก็ต้องนั่งกราบ
อืมอืม ครับ
แล้วพวกยิวคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าแล้วไม่สั่งไม่ให้ไปกราบรูปเคารพต้องกราบอันนี้
อืม อืม
โอเคไหม
ครับผม
นะ ทีนี้อย่างที่บอกนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่ทุกคน ถ้าเราไม่ได้เอาตัวเข้าไปถ่ายบอกว่าไม่ต้องไปรังเกียจเวลาไปถ่ายรูปกับงานศิลปะเนี่ยอยากจะบอกให้ทุกคนว่าถ่ายเก็บไว้ครับผมมีคอลเลกชันของผมเลย
อืม ครับ
Me and Masterpiece
อืม
เพราะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราอาจจะไม่ได้กลับไปดูแล้ว
ครับ
อันที่สองมันทำให้เรารู้สเกล
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ของรูปแล้วก็อันเนี้ย
ครับ
ทำให้ผมกระจ่างเลยเพราะผมทุกครั้งเนี่ยผมท้าเลยคุณไปดูหนังสือประวัติศาสตร์ศิลป์ต้องมีรูปนี้หมดแต่มันมีแค่หัว
อืม อืม
แล้วเราก็คิดว่าคงจะประมาณฟุต2ฟุตเต็มที่ที่แท้มันใหญ่เท่าตัวคน
ใช่
แล้วเราก็จะเห็นแล้วรูปจริงจะต้องใหญ่มากนะฮะแล้วทำให้ผม
คือพอนึกภาพออกครับเพราะว่าตรงบริเวณอย่างในอดีตของโคลอสเซียมอะฮะ คือจริงมันก็คือเป็น arena หนึ่งนะฮะสนามประลองยุทธศึกสงครามในสมัยก่อนยุคโรมันอะไรเงี้ยแต่คือที่เขาเรียกโคลอสเซียมเนี่ยเพราะว่ามีรูปเคารพของจักรพรรดิโรมันเนี่ยที่เป็นองค์ใหญ่มากๆเนี่ยอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของโคลอสเซียมอยู่
ก่อนจะเข้าไป
ก่อนจะเข้าไปเขาเลยเรียกว่าคอโลซุสก็คือแบบ
นะ
ยิ่งใหญ่มหึมาอะไรเงี้ย
คอลอสซัสใช่คำว่าคอลอสซัสแปลว่าใหญ่
อ่า คอซัสใหญ่มากมหึมาอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการแบบ
ในภาษาอังกฤษใช่
คาดคะเนว่าในสมัยก่อนก็มีการสร้างรูปเคารพแบบจักรพรรดิแบบ
ใหญ่
องค์ใหญ่ๆแบบขนาดเนี้ย
เห็น ให้คนเคารพ
เป็น10 กว่าเมตรอย่างเงี้ย
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ดีมากนึกออกไหมฮะอาจจะสร้างก่อนที่เป็นคริสเตียนก็ได้ไม่มั่นใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ อีกอันนี้ก็เป็นตำนาน
อืม
จำได้ไหมฮะโรมิรุสอะไรนะ
ตำนาน กับเรมุส
โรมินั่นแหละครับใช่
ก็คือเป็นเด็กฝาแฝดสองคนที่เป็นลูกครึ่งเทพ
โรมันกับอะไรนะชื่อมันสองคนเนี้ย
ก็โรเมลุสกับเรมุสเนี่ย
เรมุส
เกือบเติบโตขึ้นมา
โดยนมของ
พ่อ พ่อเขาเป็นเทพเจ้ามาเทพเจ้าแห่งสงคราม แล้วก็ไปแบบมีไปแบบมีความสัมพันธ์กันกับ เป็นมนุษย์ ซึ่งแบบดูแลรับใช้ เทวสถานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีบุตรขึ้นมาเป็นเด็กฝาแฝดสองคนนี้แล้วก็แบบ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นเหมือนพรหมจรรย์นะก็กลัวว่า เดี๋ยวจะแบบ เด็กเกิดมาจากตัวเองก็แบบกลัวความผิดอะไรต่างๆก็เลยเอาไปลอยน้ำปรากฏก็ไหลตามน้ำไปแล้วก็ไปพบเจอกับเป็นสุนัขหมาป่า
ใช่ โอ้
ที่เอาไปเลี้ยงเนี่ยแหละเป็นตำนานของกรุงโรมนะฮะ เด็กคนนี้ก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็เป็นเหมือน
โอ้
สร้างหมู่บ้านอะไรของตัวเองเนี่ยแล้วก็ไปไปมาๆอยากจะตั้งชื่อเมือง
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่า แย่งกันตั้งชื่อเมือง
อืม
คนพี่ก็โรมิลุสแล้วก็คนน้องเรมุสเนี่ย ก็เหมือนมีการต่อสู้กันสุดท้ายตัวพี่ก็คือด้วยพลังของแบบลูกครึ่งเทพนะพลั้งมือทำร้ายน้องจนกระทั่งเสียชีวิต
อืม
ทำให้สุดท้าย ตัวพี่ก็เลยแบบสร้างเมืองต่อ
ขอบพระคุณอาร์ตมากนะฮะ
เป็นตำนานของการสร้างเมืองโรมขึ้นมา
นะเพราะฉะนั้นไอ้รูปเนี้ยน่าจะเป็น original นะตัวเนี้ยนะก็มีการก๊อปเยอะ
ก็ใช่ใช่ใช่คิดว่าใช่อยู่ที่เนี่ย original
น่าจะเป็น original อยู่ที่นี่เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรียกว่า
ครับครับ
iconic
สัญลักษณ์อย่างหนึ่งใช่
ในหนังสือทุกเล่มจะต้องมีประวัติศาสตร์ของกรุงโรม
ใช่ เพราะขนาดโลโก้ของไอ้สโมสรฟุตบอล โรม่า
อ่า
ก็ยังใช้ตาสัญลักษณ์
ใช้ตานี้อยู่
ตัวนี้อยู่นะครับ
ยอดนะครับก็ไปถ่ายรูปคู่ได้เลย
ครับ
ผมกำลังบรรยายอยู่
อ่า
เพราะนั้นก็อันนี้น่าจะเป็นแบนินี่นะครับ
อ่า
นะเราจำได้ไหมเราดูรูป ในอูฟิซีเป็นรูปวาดก็ของคาราวัจโจซึ่งมาก่อนแบนินีนะครับ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
อันนี้เป็นหนึ่งในประติมากรรมที่ผมว่าสวยที่สุด ซึ่งคอมโมดอสนะฮะเป็นจักรพรรดิคนหนึ่ง และแกะตัวเองในลักษณะเป็นเทพเจ้า
อืม
เขาจะนิยมพวก จักรพรรดิโรมเนี่ยแกะตัวเองเนี่ย เป็นเทพเจ้า
ครับ
แล้วก็โฉมอะไรเงี้ยนึกออกไหมเป็นเทพเจ้านะครับก็อันนี้เป็น
ครับ
คอมโมดอสนะฮะแล้วก็สวยมากๆเป็นแล้วก็แกะตัวเองเป็นโฉมของเฮอร์คิวลิสนะฮะ
อ่า ครับ
สวยจริงๆครับสวยจริงๆเลยอันนี้ต้องไปดูเลยต้องไปดูแล้วดูอีกสวยจริงๆใช่ใช่
เออลิซี่ก็เป็นลูกครึ่งเทพเหมือนกัน อืมที่เป็นพละกำลังแข็งแกร่งมากอืม
แล้วก็หัวเป็นอะไรนะสิงเป็น
สิงโต
ใช่ไหมอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นเหมือนหนังเอาหนังสิงโตมาหุ้มตัวเนี่ยแหละอืมใช่
หุ้มอยู่นี่ไงนี่ไงเห็นไหม สวยมากโอ้โหแบบสุดๆเลยเขาครบ
อ่าใช่
นั้นเราจะเข้าใจเลยว่าอันนี้ก็คือยุคโรมันเลยนะฮะ
ครับครับ
เพราะนั้นเราจะเข้าใจเลยว่าทำไมไมเคิลเจโลเห็นสิ่งเหล่านี้นึกออกไหมแล้วก็ได้แรงดลใจ
อืม ครับ
เห็นประติมากรรมที่โลเรนโซมาสะสมพวกนี้ฮะ
ครับ
อันนี้คือหนึ่งใน masterpiece เลย
ครับ
ซึ่งสุดๆดูดิฮะกล้ามเนื้อเห็นไหม
ครับ
สุดๆเลยเพราะนั้นโรมัน กรีกก็ study ก็อย่าลืมฮะเป็นอันหนึ่งที่คนมองข้ามแต่ไม่ควรเลยเพราะว่ามีงานไม่เยอะนะแต่เป็นงานแท้เป็นงานโรมเป็นงานกรีก
โอเค ครับ ครับ อืม
ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยและโดยเฉพาะหัวของคอนสแตนตินท่านจะได้เห็นของจริงว่าโอ้โหแล้วมันใหญ่ขนาดนี้
อืม
เราก็จะได้เข้าใจเหมือนที่ผมบอกว่าสมัยก่อนเขาคงแกะรูปจักรพรรดิใหญ่และเขียนไปทั่วให้คนไหว้รูปเคารพ
ครับ ครับ
นะครับ
ได้ครับก็
โอเคครับก็ ผมจะพาไปต้นเดือนพฤษภา
ครับ
นะครับเจาะลึกในทริปนี้ครับ
โปรแกรมอิตาลีเรเนซองส์นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
เรเนซองส์ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ